แล้วก็ในช่วงต่อไปนะคะ เราก็จะมาพบกับชายหนุ่มคนหนึ่งนะคะ เขาจะมาเล่าเรื่องคำพยานชีวิตของเขานะคะ ให้พวกเราฟังในคืนนี้ เขาเป็นชายหนุ่มที่มีความทะเยอทะยานนะคะ เต็มไปด้วยความมั่นใจ ในความสามารถของเขา เขารู้ว่าเมื่อเขาตัดสินใจทำสิ่งใดแล้ว ทุกอย่างจะสำเร็จ เขาพึ่งพาตนเองนะคะ และประสบความสำเร็จตลอดมา แต่ทีนี้มีอยู่วันหนึ่ง เมื่อเขาจะต้องเผชิญอะไรบางอย่างที่ทุกอย่าง กลับตาลปัตรไม่เป็นอย่างที่เขาคิดไว้ ไม่เป็นอย่างที่เขาเคยเผชิญมา ก็คือว่าประสบความสำเร็จในทุกเรื่อง จน เจ้าตัวเองบอกว่าเขารู้สึกแล้วสามารถบอกได้เลยว่า เมื่อชีวิตยืนอยู่บนปากเหวแดนคนตาย มันมีความรู้สึกอย่างไร แล้วเขาจะสามารถผ่านพ้นชีวิตในช่วงนั้นมาได้หรือไม่ แล้วผ่านพ้นมาได้อย่างไรนะคะ วันนี้ออมขอเรียนเชิญนะคะ คุณกัมพล ณรงค์กูลนะคะ ขึ้นมาตรงนี้นะคะ ที่จะแบ่งปันเรื่องราวกับเรานะคะออมจะขออนุญาตเรียกคุณไอนะคะค่ะ <coughs> ค่ะ ก็อย่างที่ออมแนะนำนะคะ ก็เป็นชายหนุ่มที่เคยมีความมั่นใจในตัวเองเต็มเปี่ยม หลายคนเนี่ยจะเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยเมื่อเรามีความสามารถมีการศึกษาที่ดี มีอาชีพหน้าที่การงานที่มั่นคง ทุกอย่างก็น่าจะโอเค แต่ว่าวันนี้ออมจะถามพี่ไอนะคะ ขออนุญาตเรียกพี่ไอว่า
ครับผม
ทุกอย่างโอเคอย่างที่พี่ไอคิดไหมคะ
ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับก่อนอื่นผมขอบคุณพระเจ้าก่อนที่ พระองค์ประทานโอกาสให้ผู้เล็กน้อยอย่างผมนะครับได้มีโอกาสมาแบ่งปันประสบการณ์ เรื่องราวของผมให้กับทุกท่านก็หวังว่า พระเจ้าคงจะดลใจบางอย่างให้ทุกท่านได้รับฟังเรื่องของผมนะครับ ครับผม ที่น้องออมถามว่า
เมื่อกี้เอาเริ่มใหม่อีกทีนะคะพี่ไอนะคะ ก็บอกว่า ในเมื่อก่อนในช่วงที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยพี่ไอมีบุคลิกยังไงเป็นคนยังไง แล้วตอนนั้นทำงานอะไรอยู่คะ
ครับ ผมเคยทำงานธนาคารนะครับอยู่ที่กรุงเทพธนาคารกสิกร เป็นทนายความของธนาคารนะครับแล้วก็ทำงานมา11ปี แล้วก็มีความเชื่อมั่นตัวเองสูงมากนะครับแล้วก็คิดว่า ทุกอย่างเนี่ยมันต้องพึ่งตัวเองหมดเลยนะครับแล้วก็เคยได้ยินเรื่องราวมีผู้ประกาศมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระคริสต์ให้ผมฟังเอาเอกสารมาแจกผมก็รู้สึกว่าเขา ตลกจังเลยทำไมเขาถึงเชื่อเรื่องแบบนี้ทำไมเขาไม่เชื่อตัวเองนะครับ แล้ววันนี้ผมต้องมาเป็นแบบที่เขาเป็น <laughs> มาเล่าให้ฟังนะครับแล้วผมก็หลังจากที่ผมทำงานธนาคารเนี่ยผมก็เริ่มรู้สึกว่ามันล้าละ
ค่ะ
แล้วก็ผมได้ยินเรื่องราวของดินแดนแห่งหนึ่งที่เขาว่าถ้าเราไปอยู่เราจะมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับเราก็คิดว่าถ้าเราไปอยู่เนี่ยเราจะพลิกชีวิตเราได้จากการเป็นลูกจ้างจะสร้างเนื้อสร้างตัวเราได้ความมั่นใจเราเต็มร้อยนะครับเราก็คิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้น
แล้วตอนนั้นเนี่ยหลังจากที่ทราบว่าพี่ไอตัดสินใจลาออกจากการทำงานที่ธนาคารที่ทำมาถึง 11 ปีใช่ไหมคะความมั่นคงก็อยู่ในระดับที่ดีมากทีเดียวว่าไปแล้วตอนนั้นแต่ว่า อะไรที่ทำให้ตัดสินใจแล้วก็มาทำที่ภาคใต้ใช่ไหมคะแล้วก็เกิดอะไรขึ้นบ้างคะ
ก็เป็น ด้วยความที่เรามีความมั่นใจในตัวเองสูงนะครับเราก็ เชื่อมั่นว่าความมั่นใจของเราเนี่ยจะแก้ปัญหาชีวิตให้เราได้หมด นะครับแล้วเมื่อเราไปเจอประสบการณ์จริงๆเนี่ยเราจะพบว่าชีวิตจริงๆเนี่ยมันจะมีตัวแปรที่ซับซ้อนเกิดขึ้นมาเต็มไปหมดเลยเราไม่เคยพบมาก่อนว่าเอ๊ะมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ เราไปทำธุรกิจผมทำธุรกิจเนี่ย เรียกว่าแบบโดนมาหมดทุกอย่างครับผมเห็นสภาพแวดล้อมของสังคม ผมก็ค้นหาคำตอบว่าปัญหามันมาจากอะไร มันมาจาก ความโง่ของเราหรืออะไรหรือความยากจนหรือโครงสร้างอะไรที่ซับซ้อนเราก็ไม่รู้แต่ที่เรารู้คือว่า มันเป็นปัญหาที่เราหาทางออกไม่ได้
ค่ะตอนนั้นเนี่ยถ้าว่าไปแล้วเนี่ยความฝันของพี่ไอเมื่อเดินทางไปทางภาคใต้นะคะก็คิดว่าทุกอย่างจะราบรื่นใช่ไหมคะประสบความสำเร็จมีเงินทองมีความมั่นคงทีนี้เนี่ยอย่างที่พี่ไอบอกว่าเจอปัญหาหลายอย่างพี่ไอพอจะเล่าสักนิดนึงได้ไหมคะว่าตอนนั้นเจอปัญหาอะไรแล้วหนักขนาดไหนและกระทบกับครอบครัวและชีวิตของพี่ไอมากขนาดไหนในเวลานั้น
ครับ ครับผม ครับก็ปัญหาชีวิตของพวกเราทุกคนก็จะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ สุขภาพใช่ไหมครับปัญหาเกี่ยวกับ ครอบครัว ปัญหาเกี่ยวกับการทำมาหากินทางเศรษฐกิจ ผมก็เจอจนผมเรียกสิ่งเหล่านี้ว่า perfect storm นะครับบางทีมันไม่ได้มาอันเดียวมันมาพร้อมกันในเวลาเดียวกันแล้วผมก็มีลูกเล็กๆด้วยแล้วก็ภาระของผมก็เยอะเอาง่ายๆว่าธุรกิจผมถึงขนาดว่าผมแทบจะล้มละลายเลย แล้วผมก็หาทางออกอะไรไม่ได้ครับ
แล้วตอนนั้นพี่ไอรู้สึกยังไงบ้างคะจากความคิดที่เคยคิดว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแล้วตนเองก็มั่นใจซะด้วยว่าสามารถจัดการปัญหาได้แต่เมื่อเผชิญกับตรงนั้น พี่ไอรู้สึกยังไงบ้างแล้วก็หาทางออกโดยวิธีไหนบ้างคะ
ครับผมเป็นคนที่ชอบจดบันทึกเพราะเป็นทนายความผมก็จดบันทึกไดอารี่ก่อนจะมานี่ผมก็ไปค้นว่า ผมเคย ผมจดถึงพระเจ้า ครั้งแรกตอนไหน แล้วผมก็ไปเจอรู้สึกว่าจะเป็นวันที่ 7 ธันวาด้วย แปลกมากเลยวันนี้วันที่8 ฮะ
ดีเลยนะคะ ปีไหนคะ
ประมาณปี52ปี51หรือปี52นะครับในนั้นเขียนบอกว่า ผมรู้สึกว่า ผมอยู่ในความมืด แล้วก็ทำไม มันไม่มีแสงสว่างเลย พระเจ้าแล้วก็กำลังใจอ่ะไม่มีเลยจริงๆมีไหมซึ่งตลอดเล่มที่ผมเขียนไม่เคยมีคำว่าพระเจ้าอยู่เลย แล้วตรงเนี้ยฮะผม เข้าใจว่าพระเจ้าน่าจะ พระองค์น่าจะทราบแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ชีวิตผมก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยครับ
ตอนนั้นเนี่ยก็คือว่าวิธีแก้ปัญหาของพี่ไอใช่ไหมคะพึ่งพาตัวเอง work ไหมคะ ทำสามารถแก้ปัญหาไม่ได้ใช่ไหมคะตอนนั้น
<laughs> ประสบความสำเร็จอย่างย่อยยับเลยครับ
ย่อย ยาวโอเคค่ะแล้วก็ได้พึ่งพาทราบว่าพึ่งพาสิ่งที่คิดว่าดีที่สุดใช่ไหมคะศักดิ์สิทธิ์ที่สุดทำอะไรบ้างคะตอนนั้น
ก็ เราก็เหมือนคนพี่น้องคนไทยทั่วไปนะครับว่าถ้าเราต้องอัตตาหิอัตโนนาโถพึ่งตัวเองเสร็จแล้วถ้าไม่ได้ก็กันเหนียวหน่อยก็หาที่พึ่งทางใจ ผมก็หมดแล้วครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาว่านะครับ ผมทำจนหมดแล้วแล้วก็ แล้วทำไมผมแก้ปัญหาชีวิตผมไม่ได้
สรุปแล้วที่พึ่งทางใจเหล่านั้นก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้ใช่ไหมคะหลังจากที่พยายามมาหมดแล้วแล้วช่วงจุดที่ชีวิตพี่ไอคิดว่าเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นทราบว่าท้ายที่สุดเนี่ยพี่ไอได้ตัดสินใจที่จะขึ้นมาเชียงใหม่อะไรทำให้พี่ไอตัดสินใจขึ้นมาที่เชียงใหม่แล้วก็
ใช่ครับผม
ช่วงระหว่างนั้นมีการผจญภัยอะไรบ้างกว่าจะมาถึงเชียงใหม่ที่นี่ได้ค่ะ
ก็ ผมก็นั่งทบทวนตัวเองนะครับอย่างอยู่ที่นู่นเนี่ย ผมก็มองแล้วว่าอย่างเงี้ยอนาคตลูกผมเนี่ยคงไม่มีแน่ๆเลย ผมก็เลยไม่รู้ยังไงไปเล่นอินเทอร์เน็ตแล้วก็เห็นเว็บไซต์ที่เขาเรียกว่า Map Chat นะฮะเขาก็จะถ่ายเมืองเชียงใหม่เมืองต่างๆในโลกให้เราดู แล้วผมก็มาเห็นอุ้ยทำไมเชียงใหม่สวยจังผมไม่เคยมาเลยผมก็นึกถ้าผมเอาลูกมาเรียนที่เชียงใหม่ได้ก็ดีเนาะ แล้วผมก็ไปดูเว็บไซต์ของโรงเรียนมงฟอร์ดโรงเรียนเรยีนาอะไรอุ้ยดีจังทำไมที่นี่เขาดีสำหรับเด็กจัง แล้วก็มาเจอโรงเรียนปริ้นเนี่ยฮะผมก็อุ้ย ทำไมมีโรงเรียนแบบนี้ด้วยเหรอไม่เคยรู้มาก่อน ก็เลยให้ มาติดต่อที่โรงเรียนนะครับ ซึ่งข้อเท็จจริงเนี่ยมันไม่มีทางหรอกที่ว่า จะเข้าฝากลูกเข้าไปได้เพราะว่าลูกผมไม่ได้เรียนตั้งแต่ชั้นเล็กๆใช่ไหมฮะไปเป็นแทรกชั้นแต่พระเจ้าก็จัดเตรียมทุกอย่างให้ผมหมดเลยครับ
อ๋อพี่ใหญ่ย้ายขึ้นมาเชียงใหม่นี่มีญาติพี่น้องมีคนรู้จักมีพูดง่ายๆมี contact มีใครที่พอจะช่วยเหลือเกื้อกูลได้บ้างหรือเปล่าคะที่อยู่ที่เชียงใหม่ก่อนที่จะย้ายขึ้นมา
ครับไม่มีครับ
ไม่มีเลยใช่ไหมคะ
ผมไม่รู้จักใครครับแล้วก็ผมก็ออกเดินทางมาในระหว่างเดินทางมาก็ ผมก็เกือบประสบอุบัติเหตุทั้งชีวิตเนี่ยนะทั้งครอบครัวเลยเพราะว่ารถที่ผมขับมาเนี่ยมันล้อหน้ามันระเบิดที่ชุมพรนะครับ ก็ เรียกว่าเหมือนกับ มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับแล้วก็พอมาถึงที่นี่ก็ไม่รู้จักใครไม่เคยมาแล้วก็มาคุยกับท่านอาจารย์บุญวัฒน์อาจารย์ก็บอกเหมือนอับราฮัมเลยในพระคัมภีร์ผมก็ต้องไปอ่านว่าอับราฮัมคือใครอะไรเงี้ยฮะ
ก็คือท้ายที่สุดก็คือว่าตัดสินใจอย่างเฉียบพลันใช่ไหมคะที่จะย้ายครอบครัวขึ้นมาเชียงใหม่ทั้งๆที่ไม่ได้รู้จักใครเลย การอัศจรรย์ครั้งแรกที่เกิดขึ้นกับครอบครัวก็คือเรื่องโรงเรียนของลูกใช่ไหมคะเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันโรงเรียนปริ้นเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงและเป็นโรงเรียนที่ดีใช่ไหมคะดังนั้นก็คือว่าถ้าไม่ใช่ศิษย์เก่าหรือว่าไม่ได้รู้จักก็ยากมากเหลือเกินที่จะเข้าอันนั้นก็พูดถึงว่าเป็นปัญหาที่หนักอกหนักใจอันแรกใช่ไหมคะที่ว่าโอเคย้ายขึ้นมาแล้วลูกจะเรียนที่ไหน
ใช่ครับผม
อย่างไรอันนั้นก็คือว่าผ่านไปละอย่างแรกแต่ว่าตอนนั้นก็ยังไม่ได้รู้จักพระเจ้าเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
คือผมก็รู้สึกว่า มีเรื่องอัศจรรย์หลายอย่างเพราะว่าผมมาเนี่ยไม่รู้จักใครผมก็ไปหาบ้านเช่าในอินเทอร์เน็ต ก็หาหลายหลังแล้วอยู่ๆก็มีน้องเขาก็มาบอกว่าบ้านหลังนี้สิดีผมดีจริงๆเลย บ้านก็ได้แล้วนะครับลูกก็มีโรงเรียนเรียนแล้วผมก็ดีใจก็นั่งรอตอนแรกโรงเรียนเขายังไม่ได้ตอบ แล้วก็วันหนึ่งก็สภาคริสตจักรก็โทรมาเขาบอกว่าลูกชายได้นะโอ้เราก็ดีใจแต่เรามีลูกสองคนลูกสาวได้หรือเปล่าพอลูกสาวก็ได้โอ้ร้องไห้กันทั้งบ้านเลยครับดีใจมากครับพระเจ้าช่วยครับฮะ
แต่แล้วตอนนั้นทราบหรือยังว่าเป็นการทรงนำของพระเจ้าตอนนั้นนะคะณตอนที่เกิด
ตอนนั้นผมยังไม่รู้จักพระเจ้า
ไม่ทราบใช่ไหมคะ
ผมยังไม่รู้จักแล้วก็ผมก็ไปซื้อของในห้างแล้วก็มีผู้ประกาศ เขาก็เอาหนังสือเล่มเล็กๆนะครับเขียนว่าหนทางสู่พระเจ้านะครับมาให้เรา ผมก็กลับมานั่งอ่านที่บ้าน ทุกวันเลยผมอ่านทุกวันเลยผมว่า เอ๊ะนี่มันแบบ ทำไม ความรอดในผู้อื่นความรอดไม่มีเลยนะครับไม่มีนามอื่นใดทั่วใต้ฟ้าที่คนโปรดไม่มี จงเชื่อและวางใจในพระเจ้าและท่านและครอบครัวของท่านจะรอดจนถึงบทสุดท้ายเกี่ยวกับว่าพระธรรมสดุดีนะครับก็เขาก็บอกเกี่ยวกับว่า พระองค์ทรงเลี้ยงข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะข้าพเจ้าจะไม่ขัดสนนะ
อะไรที่เป็นสิ่งที่พี่ไอรู้สึกประทับใจจากสิ่งที่ได้อ่านเพราะว่าทราบว่าเมื่อก่อนหลายปีก่อนเวลามีคนมาประกาศพี่ไอจะมองว่ามันเป็นเรื่องงมงายตนต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนสิเรื่องพระเจ้ามันช่างไกลตัวเหลือเกินแต่ครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะที่ได้รับใบปลิวแล้วอะไรที่แตะต้องหัวใจแล้วรู้สึกสนใจพระเจ้าขึ้นมาในเวลานั้น
ครับก็พอผมอ่านเสร็จเนี่ยผมก็รู้สึกว่า ทำไมมันตรงไปหมดเลยมันเป็นเรื่องอัศจรรย์เกินกว่าที่เรา มันราบรื่นหมดเลยมันเป็นไปได้ยังไง พอผมอ่านไปเรื่อยๆจนถึงสดุดี23เนี่ยผมรู้เลยว่าผมฝ่าหุบเขาเงามัจจุราชต่างๆพระองค์ทรงเตรียมสำรับให้กับข้าพระองค์ ผมขนลุกแล้วผมก็ คือซาบซึ้งเลยครับรู้สึกเลยว่านี่ครับพระเจ้าเลยครับแล้วผมก็เลยต่อเลยนะผมก็เลยไปลูกชายก็เรียนที่ปิ้นแล้วก็อาจารย์เขาสอนวิชาไบเบิลที่อาจารย์วรรณภาผมให้ลูกชายไปถามว่าผมจะไปโบสถ์ที่ปิ้นได้ไหม แกก็บอกว่าที่ปิ้นเนี่ยเขาไม่มีนมัสการวันอาทิตย์ให้ผมมาที่โบสถ์หนึ่งพายัพม.พายัพผมก็ขับไปทางพายัพก็ไม่เจอใครผมก็ขับมาที่โบสถ์หนึ่ง ครับแล้วก็ยังมาเจอในเอกสารในโบสถ์หนึ่งเนี่ยเขาจะบอกว่า เราก็ไม่ได้เป็นสมาชิกเนาะเขาก็จะเขียนว่าโปรดระวังมิจฉาชีพ
พอมันเข้าใจได้เลยใช่ไหมคะ
ครับเราก็เอ๊ะเขาว่าเราเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าเขามีกล้องวงจรปิดติดอยู่ตรงไหนอะไรแบบเนี้ยนะครับผม
ค่ะก็หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อพี่ไอได้เริ่มมานมัสการร่วมกับเราที่นี่ใช่ไหมคะแล้วก็ได้เริ่มเรียนรู้เรื่องราวของพระเจ้ามากขึ้นสิ่งไหนที่พี่ไอรู้สึกว่าพระเจ้าเริ่มเป็นจริงมีจริงๆละในชีวิตของพี่ไอไม่ใช่เป็นเรื่องงมงายอย่างที่เข้าใจในครั้งแรกอะค่ะ
ครับเรื่องของพระเจ้าเป็นเรื่องที่พระองค์จะสัมผัสใจพวกเราถ้าเราเปิดใจนะครับ เราจะรู้จักพระองค์ได้ ด้วยตัวเราเองไม่ต้องไปบางทีเรื่องของผมก็เป็นเรื่องของผมนะครับทุกท่านก็จะต้องมีเรื่องของทุกท่านเอง แต่ผมเชื่อว่าทุกท่านถ้ามีประสบการณ์เนี่ยจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดเลยว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ
ค่ะแล้วก็เมื่อหลังจากที่พี่ไอย้ายขึ้นมาตรงนี้แล้วใช่ไหมรู้จักพระเจ้าออมอยากทราบว่า มุมมองในเรื่องของการพึ่งพาตนเองนะคะกับการพึ่งพาของการพึ่งพาชีวิตของเราให้กับพระเจ้าเนี่ยพึ่งพาพระเจ้าเนี่ย เปลี่ยนไปอย่างไรและมีความเข้าใจมากขึ้นอย่างไรในเรื่องนี้
ครับในพระคัมภีร์จะเขียนว่าจงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้าและอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตัวเอง ผมก็ต้องไปศึกษาว่าความรอบรู้ในโลกเราเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรบ้าง ผมก็แยกของผมเองนะว่าอย่างเช่นความรอบรู้ในทางวิทยาศาสตร์ทางปรัชญา ทางศาสนาหรือว่าลัทธิอะไรต่างๆก็ว่ากันไปแต่ว่าทั้งหมดเนี่ย มันจะเป็นเรื่องที่คล้ายๆว่าจะมีเหตุผลเป็นองค์ประกอบนะครับแต่พอว่าเหมือนที่เขาบอกว่า9ใน 10 เรื่องของคนเราที่เรามีความเชื่อที่เราเชื่อเนี่ยเป็นเรื่องที่บอกเล่าแต่เรื่องที่10สมมุติมีใครเขาบอกเราว่าพระเจ้ามีอยู่จริงคุณจะไม่เชื่อครับเพราะว่าคุณบอกมันไม่มีเหตุผลฮะ
โอเคดังนั้นจริงๆแล้วก็คือว่าในการที่เรามีความเชื่อในพระเจ้าในส่วนหนึ่งก็จะเกิดจากความเชื่อและอีกส่วนหนึ่งก็เกิดจากประสบการณ์ที่เราจะมีร่วมกับพระเจ้าใช่ไหมคะเป็นประสบการณ์ส่วนตัวทีนี้ออมก็อยากจะถามต่อว่าเมื่อพี่ไอได้รู้จักพระเจ้าแล้วก็รู้จักว่าโอเคในชีวิตของเราเมื่อเรามอบให้กับพระเจ้าพึ่งพาพระเจ้าพระเจ้าจะนำและพระเจ้าจะดูแลอยากจะลองให้พี่ไอลองยกตัวอย่างเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่
ใช่ครับ ใช่ครับ
เมื่อพี่ไอย้ายมาอยู่เชียงใหม่แล้วมีเหตุการณ์อะไรท้าทายที่เกิดขึ้นบ้างเพราะเชื่อว่าในชีวิตของเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนหรือไม่ก็ตามนะคะชีวิตของเราไม่ได้เจอแต่เรื่องราบเรียบราบรื่นตลอดเวลาแต่บางวันเนี่ยเราก็เจอเรื่องอะไรหนักๆเหมือนกันที่ท้าทายหรือว่าเกินกำลังที่เราจะสามารถควบคุมได้สำหรับพี่ไอนะคะมีประสบการณ์ตรงนั้นที่ทำให้พี่ไอสนิทกับพระเจ้ามากขึ้นและเห็นว่าพระเจ้าเป็นจริงในชีวิตของพี่ไอมากขึ้นอย่างไรจากเหตุการณ์ไหนบ้าง
ครับเหตุการณ์ทั้งหมดที่ผมเล่าเนี่ยส่วนตัวก็เป็นการอัศจรรย์ผมว่ายิ่งใหญ่มากเลยนะแต่ว่าพอเรามาเป็นคริสเตียนเนี่ยอาจารย์ก็จะบอกว่า ชีวิตคริสเตียนนี่ลำบากนะไม่ได้สบายแล้วก็ผมก็แต่ผมเห็นในคริสเตียนสบายเนาะ แต่ว่าพอเรามาเป็นคริสเตียนแล้วเนี่ยเราก็จะมีประสบการณ์ที่พระเจ้าจะสอนเรานะครับ พระเจ้าจะสอนเราทุกเรื่องเลยเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อวางใจ เกี่ยวกับ ความยำเกรงพระเจ้า พระองค์จะสอนเราทุกคือผมก็เรียนจะต้องมาเรียนคอร์ส BCL ก็คือว่า Basic Christian Life นะครับและในพระคัมภีร์เนี่ยจะมีทุกวีคว่า เรื่องลิ้นเราเป็นยังไงการมุสาเป็นยังไงจริงๆถ้าเรามองในแง่จริยธรรมมันก็ทั่วไปแต่ว่าพอเรามาอ่านในพระคัมภีร์มันเยอะมันลึกซึ้งกว่านั้นนะครับ
แล้วก็ ทราบว่าออมอยากจะลองถามพี่ไอดูนะคะว่าเพราะบางทีหลายคนหลายท่านที่ก็จะกำลังอาจจะมีปัญหาหลายๆอย่างที่กำลังเผชิญในชีวิตอาจจะปัญหาเรื่องธุรกิจเศรษฐกิจของครอบครัวไฟแนนซ์หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่กำลังเผชิญอยู่แล้วรู้สึกว่าหมดแล้วทำทุกสิ่งทุกอย่างที่คิดได้สติปัญญาของเรา จะสามารถจัดการได้หมดแล้วแต่ว่ามันยังไม่ออกสักทีนึงมันไม่สามารถแก้ปัญหาได้ออมอยากขอพี่ไอลองยกตัวอย่างอาจจะมีปัญหาบางปัญหาที่พี่ไอเห็นแล้วว่าตัวเองไม่ไหวแล้วล่ะนะคะแล้วพระเจ้าได้เข้ามาช่วยเหลือจากเหตุการณ์นั้นยังไงบ้าง
ครับ ครับปัญหาของอย่างที่ผมบอกก็คือมีชีวิตคนเราก็มีปัญหาชีวิตสุขภาพ ครอบครัวการเงินการงานผมก็เป็นเหมือนทุกคนที่เขามีกันมันก็มีทุกวันมีตลอดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรื่องของการยกตัวอย่างอย่างการงานเนี่ยผมมาที่เนี่ยผมไม่รู้จักใครผมจะทำธุรกิจได้ยังไงนะครับเมื่อก่อนเนี่ยตอนนี้ผมทำงานก็คือผมวางระบบซอฟต์แวร์บัญชีนะครับเป็น solution ให้กับ องค์กรธุรกิจใหญ่ๆนะครับเมื่อก่อนนี้ผมจะเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่เฉยๆแต่ว่าตอนนี้พระเจ้าอวยพระพรให้ผมเนี่ยผมต้องไปติดต่อกับทางตัวแทนที่ต่างประเทศที่สิงคโปร์ที่มาเลนะครับแล้วก็เขาก็จะให้เราเนี่ยเป็นผู้ที่ทำ marketing ทำตลาดทั้งหมดในประเทศไทยซึ่งมันยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ว่าเราจะทำแต่เราก็พยายามทำ เราก็มันก็มีปัญหาเพราะว่าผมก็พูดภาษาไม่ได้ภาษาผมไม่ได้เรียนจบเมืองนอกพูดอะไรไม่เป็นผมก็ทำไงดีนะแล้วผมก็จบกฎหมายผมต้องมาทำงานคอมพิวเตอร์ผมต้องมาเรียนรู้เรื่องเซิร์ฟเวอร์ network โอ๊ยตายแล้วผมไปติดตั้งระบบเสร็จ ผมทำแก้ปัญหาไม่ได้ผมก็ไม่รู้ทำไงผมก็อธิษฐานพระเจ้า โอ๊ยพระเจ้าช่วยลูกด้วยเนี่ยทำยังไงดี มันการอัศจรรย์มันเกิดขึ้นตลอดไม่ถึง5นาที System Admin ของเขาไม่รู้มาจากไหนก็เดินมาอยู่ข้างๆผมแล้วมาแก้ปัญหาให้เราแบบนี้ครับมันก็จะมีอย่างเงี้ยให้เราเห็นตลอดนะครับ
ดังนั้นถ้าจะมาถึงตอนนี้ก็ถือว่าพี่ไอได้มีประสบการณ์กับพระเจ้ามากขึ้นในเรื่องการที่เราพึ่งพาพระเจ้าใช่ไหมคะแล้วก็แน่นอนว่าพระเจ้าก็จะทรงนำในวิถีทางที่อัศจรรย์อย่างที่คาดไม่ถึงใช่ไหมคะแล้วก็อย่างที่บางทีดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ด้วย
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
นะคะแล้วก็เอาอยากจะถามว่าในวันนี้ พี่ไอเมื่อมองย้อนกลับไปในชีวิตนะคะ ถ้าไม่มีพระเจ้าพี่ไอคิดว่าพี่ไอจะเป็นยังไงบ้างในวันนี้ครอบครัวของพี่ไอจะเป็นยังไงบ้าง
ก็ ผมคิดว่า ครอบครัวผมคงพินาศนะ ถ้าวันนี้ผมยังอยู่ในสภาพเพราะว่าสภาวะล้มละลายแน่นอนครอบครัวก็ต้องแตกแยก สามีภรรยาก็ต้องแยกทางกันลูกก็ต้องไปตามก็อาจจะเป็นกันยังไงก็ไม่รู้ละนะครับเพราะว่ามันเกินกำลังซึ่งสภาวะแบบนี้ผมเชื่อว่า คนไทยเยอะเจอกันเยอะแล้วก็พยายามพึ่งพาเรื่องสิ่งต่างๆผมมีความเชื่อและมั่นใจในพระเจ้าผมเชื่อว่าพระเจ้าช่วยพวกเราได้ถ้าพวกเราเปิดใจมาหาพระองค์และอธิษฐานกับพระองค์พระองค์ช่วยได้จริงๆ ผมพูดได้แค่นี้ครับ
และท้ายที่สุดนี้นะคะ พี่ไออยากจะหนุนใจพี่น้องหลายๆท่านที่อยู่ที่นี่ที่ อย่างที่บอกว่าตอนต้นก็คืออาจจะมีหลายๆอย่างที่ยังอยู่ในหัวใจและรู้สึกหนักมากนะคะและต้องการกำลังใจจากประสบการณ์ของพี่ไอเองนะคะที่ผ่านมา ได้รับประสบการณ์โดยตรงกับพระเจ้าล้วนๆในเรื่องการพึ่งพาพระเจ้าพี่ไออยากจะให้กำลังใจพี่น้องที่กำลังนั่งฟังอยู่ตอนนี้ยังไงบ้างคะ
ครับก็ เราก็เติบโตมาในสังคมที่มีความหลากหลายแล้วก็ประสบการณ์ชีวิตของแต่ละคนก็แตกต่างกัน แล้วก็ความเชื่อเราก็แตกต่างกันแต่ว่า ถ้าเรามีปัญหาเมื่อไหร่เนี่ยให้เราเชื่อว่าเราโชคดีเพราะว่าปัญหานั่นแหละจะทำให้เรามาหาพระเจ้าเพราะว่าเมื่อเราแก้ปัญหาเนี่ย ถ้าเราแก้ไม่ได้พึ่งสิ่งต่างๆไม่ได้พระเจ้าจะช่วยเราได้ นะครับ
ดังนั้นก็คือว่าให้เรามีความเชื่อใช่ไหมคะที่เราจะเชื่อมั่นว่าไม่ว่าสิ่งใดที่เรากำลังเผชิญตอนนี้ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่มองเห็นหรือมองไม่เห็นดูเหมือนเป็นทางตันไม่มีทางออกไม่มีวิถีทางที่จะออกจาก <coughs> ปัญหาตรงนี้ได้อย่างบางครั้งนะคะอย่างตัวออมเองบางที <coughs> เราเจอปัญหาอะไรบางอย่างที่หนักๆเราก็อยากจะแบบเหมือน ในการ์ตูนใช่ไหมคะมีนางฟ้าแล้วก็เสกไม้เท้าปิ้งเดียวแล้วทุกอย่างก็จะหายไปนะคะแต่ว่าในชีวิตจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนั้นได้ถ้าเราได้มอบนะคะทุกปัญหาในชีวิตของเราให้กับพระเจ้าอาจจะไม่ได้หายวับไปกับตาทันใจเราแต่พระเจ้ามาไม่เคยช้าไม่เคยสายแต่พระเจ้าจะมาทันเวลาและโดยเฉพาะถ้าเกิดพระเจ้าเห็นแล้วว่าในหัวใจของเราเราพึ่งพาพระองค์จริงๆเราก็เชื่อว่า หวังว่าด้วยนะคะว่าพี่น้องที่นี่วันนี้ตรงนี้นะคะก็จะได้รับพระพรจากประสบการณ์ชีวิตของพี่ไอ
ครับอวยพรครับ
นะคะ ที่ได้มาแบ่งปันกับเราในวันนี้แล้วก็พี่น้องก็จะเดินออกไปด้วยความมั่นใจว่าไม่ว่าจะแบกปัญหาหนักกี่กิโลเข้ามาในวันนี้นะคะพระเจ้ารู้แล้วว่าปัญหาเหล่านั้นคืออะไรปลดระวางไว้ตรงนี้แล้วที่เหลือก็คือว่าวางใจแล้วก็รอดูว่าพระเจ้าจะเหมือนเสกไม้เท้าปิ้งตรงนั้นอย่างไรที่จะแก้ปัญหาเพื่อที่วันหนึ่งเราก็จะได้มีโอกาสมานั่งตรงนี้ที่เราจะมีประสบการณ์พระเจ้ากับพระเจ้าโดยตรงในเรื่องการพึ่งพาของพระเจ้าการอัศจรรย์ที่พระเจ้าได้เปิดเผยกับเราและนำเราออกจากปัญหาอย่างไม่น่าเชื่อเราก็เชื่อว่าชีวิตของเราแต่ละคนในที่นี้นะคะเมื่อเราเจอปัญหาอย่างที่พี่ไอบอกพึ่งพาพระเจ้าแล้วก็มองให้เห็นว่ามันเป็นโอกาสว่าวันหนึ่งเราจะได้ใช้ปัญหาของเรานี่แหละ เป็นพระพรให้กับอีกหลายๆคนที่เขาก็กำลังต้องการกำลังใจอย่างที่พี่ไอมานั่งกับเราในวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่ไอมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณพระเจ้าครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณพระเจ้าครับ